บุ
What? บุ
บุ
คืออะไรคะ น้ำลายหมดแล้ว
ไปเอาไอ้กระต่ายกระต่าย
กระต่าย Rabbit.
Rabbit rabbit.
What is rabbit?
เออดูดู rabbit rabbit.
Rabbit.
No ดูอะไรที่มันขูดได้ No.
ขูดได้ขูดได้ Rabbit.
No.
ฟันกระอ๋อ นั่งตรงนี้
Yes. The boy.
อ๋อ
The boy. Girl.
อ๋ออ๋อเออ
Girl.
เออ
นี่ระวัง hand.
อ่ะฮะ
ทิม hand.
ที่แม่
You
อะไร อะไรที่แมนอะไรล่ะเลือดไหลว่าไงเลือดไหล
ไอ
เอากี่อันแม่
โคเชโปอันนี้เหรอคะ
อันนี้ใช้เท้า
นี่ใจเท้าแม็กกี้ทำอะไรอยู่จ๊ะตอนนี้
หั่นชัวปู
ฮะ
หั่นชัวปู
หั่นไชโป๊อะนะ
ใช่โป๊
ไชโป๊
ใช่โป๊
โอ้โหหมดแล้ว ไม่ได้ดูเอาเสียงดังอย่างเดียวอ่ะโอเคโอเคเอาหม้อมาทอดไข่ ไปเอากระทะ
แต่